ที่วัดแจ้งจังหวัดปราจีนบุรีประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเพชรองค์งามสง่าขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบแปด เซนติเมตร สูง สี่สิบเก้า เซนติเมตร ขัดสมาธิเพชร ทรงพุทธลักษณะอ่อนช้อยด้วยสัดส่วนแบบศิลปะเชียงแสน องค์พระปิดทองเหลืองอร่ามสว่างประดุจเพชรแท้ พระพักตร์รูปไข่ยิ้มละมุนแฝงด้วยความเมตตาสายพระเนตรทอดลงอย่างอ่อนโยน เส้นพระศกขมวดงามละเอียด พระรัศมีเปล่งประกายดุจเปลวเพลิงแห่งปัญญา องค์พระมีพุทธลักษณะงดงามลำพระองค์ได้สัดส่วนพระพักตร์ยิ้มละมุนสื่อถึงความเมตตาและความสงบเย็นดวงพระเนตรทั้งสองข้างประดับด้วยเพชรแท้เม็ดเขื่อง พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำลงบนพระชานุ และนิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นแสดงปางมารวิชัยสื่อถึงชัยชนะของพระพุทธองค์เหนือพญามารส่วนพระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาเปรียบเสมือนการประทานพรให้ผู้มากราบไหว้ สายมูเชื่อกันว่าการได้มากราบขอพระพ่อเพชรจะช่วยเสริมบารมีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเปิดทางสู่โชคลาภความสำเร็จ พระองค์พระมิได้งามเพียงรูปกายแต่เปล่งประกายด้วยพลังแห่งศรัทธาที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี